ก็น่ากลัวนะครับ คือไม่เคยเห็นแบบอะไรแบบนี้ใกล้ขนาดนี้เลย นึกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาเผา เผาขยะอะไรหรือเปล่า ก็นึกว่า นึกแบบแค่เนี้ยครับ ไม่มีอะไรมาก
อือ ๆ ๆ
พอขับไปเรื่อย ๆ มันก็ โอ้โฮ เฮ้ย ใกล้บ้านเราเรื่อย ๆ นี่หว่า มันก็แบบเริ่มน่ากลัวแล้ว เราก็เข้าไปก็ โอ้โฮ มันใหญ่ขนาดนี้ มันใหญ่กว่าที่คิดเยอะ ก็เลยต้องให้พ่อแม่กับพี่ กับน้อง ๆ เนี่ย อ่า ย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งก่อน โอเคครับ ก็คือไฟไหม้เนี่ยมัน มัน มันไหม้ที่โรงงานพลาสติกที่อยู่ติดกับหมู่บ้านผมเลยครับ คือมันอยู่ใกล้ ผมอยู่ใกล้เหตุการณ์มาก ๆ เลย ตอน ตอนแรกก็คือแบบกำลังขับรถกลับมาจากไปซื้อของ ไปซื้ออาหารข้างนอกครับ ขับรถมาแล้วคือก็เห็นควัน ควันแบบ โอ้โฮ ควันดำใหญ่ ๆ เลย ก็แบบนึกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาเผา เผาขยะอะไรหรือเปล่า ก็นึกว่า นึกแบบแค่เนี้ยครับ ไม่มีอะไรมาก
อือ ๆ ๆ
พอขับไปเรื่อย ๆ มันก็ โอ้โฮ เฮ้ย ใกล้บ้านเราเรื่อย ๆ นี่หว่า มันก็แบบเริ่มน่ากลัวแล้ว เราก็เข้าไปก็ โอ้โฮ มันใหญ่ขนาดนี้ มันใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลย
อืม
ก็รู้สึกตกใจมากครับตอนนั้น ก็น่ากลัวนะครับ คือไม่เคยเห็นแบบอะไรแบบนี้ใกล้ขนาดนี้เลย คือหมู่บ้านผมเนี่ยมันจะมีทางเข้ายาว ๆ ครับ คือทางเข้าจากถนนใหญ่ ถนนสุขาภิบาล ห้า เข้ายาว ๆ มา เข้ามาในหมู่บ้าน ใช่เปล่าครับ คือโรงงานน่ะมันจะอยู่ด้าน อ่า มันจะอยู่แบบข้าง ๆ กับทางเข้าหมู่บ้านเลย คือติดกับตรงนั้นเลย มันจะมีแค่ เอ่อ เอ่อ ผนังคอนกรีตกั้นไว้อยู่อะ คือ คือแบบทางเข้าตรงนั้นเละหมดเลยตอนนี้ คือต้นไม้ที่ ที่อยู่ตรงนั้นตาย <coughs> ตายหมดเลยครับแล้วก็แบบไหม้หมดเลยตอนนี้
อืมอืม
คือแบบแทบไม่เหลือเลยครับตอนเนี้ย ผม ผมเข้ามาดูครับ ก็แบบตอน ตอนแรก ๆ ตอนที่มันแบบแรง ๆ สุด ๆ อะ ผม ผมมีคิดนะว่า อุ๊ย บ้านด้านหน้าเนี่ยจะโดนหรือเปล่า เพราะว่ามัน เขาอยู่แบบใกล้ ติดใกล้กับโรงงานนี้มาก ใกล้ไฟนี้มาก คือแบบน่ากลัวจริง ๆ แบบเขา เขา ผมเห็นว่าเขาแบบขนของออกมาเลยว่าแบบเตรียมตัวแล้ว เตรียม เตรียมย้ายออกแล้วครับตอนเนี้ย
อืม
คือมันน่ากลัวมาก แต่ว่าคือบ้านผมมันอยู่ลึก ๆ นะครับในหมู่บ้าน มันก็เลย เลยไม่เป็นไรมาก แต่ว่าคือในหมู่บ้านเนี่ยก็ไฟดับ เอ่อ ทุกหลังนะครับ ทั่วหมู่บ้านเลย
อือ ๆ ๆ
ใช่ ไฟดับ เขาบอกไฟดับได้ประมาณ สองสาม วัน แต่ว่าคือก็ ก็ดี เพราะว่าวันนี้เขาก็ไฟกลับมาแล้วครับ คือไม่ได้ ไม่ได้ไฟดับเยอะนานขนาดนั้น
อืม
ก็เลยต้องให้พ่อแม่กับพี่ กับน้อง ๆ เนี่ย อ่า ย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งก่อนครับ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ
ค่ะ
ยกเว้นที่ เอ่อ ทางเข้าหมู่บ้าน <chuckles> มันเละนิดหน่อยครับตอนนี้ มัน มันอยู่ใกล้เรามากเลยครับ ก็เลยตกใจ ตกใจจริง ๆโควิดช่วงเนี้ยทำให้
อืม
ทำให้แบบเบรกกับงานผม แล้วก็งาน งานคุณพ่อเนี่ยเยอะมากเลยครับ เพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยผมเริ่มทำเพลง แล้วก็เล่นคอนเสิร์ตแล้วกับ กับวงเพื่อน ๆ ที่ทำมาครับ ตอนนี้มี เอ่อ มีผมแล้วก็มี มีเพื่อน สอง คนอยู่ในวงเนี่ย แล้วก็ไป ไปเล่นเป็นวงเปิดให้กับวงพ่อกับวงโลโซเนี่ยครับ เล่นให้ประมาณเล่นได้ประมาณครึ่งเดือนครับ ต้นเดือนมีนามั้งก่อนก่อนที่มันอ่าก่อนที่ทุกอย่างจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
ได้เล่นอ่าไม่กี่คอนเสิร์ตแล้วก็โดนโดนทุกอย่างสั่งปิดครับคอนเสิร์ตก็ต้องเลื่อนหมดเลยก็โอ้โฮรู้สึกเซ็งมากเพราะว่าตอนนั้นแบบรู้สึกว่าอ่าแบบด้านของเราที่เราไม่ได้แบบไม่ได้แบบสนใจมานานแบบด้านด้านเพลงด้านด้านอ่าทำเพลงด้านร้องเพลงอะไรเนี่ยที่เราไม่ได้แบบโฟกัสมานานเราเราเริ่มชอบมากๆเลยเราเริ่มแบบอยากทำเพลงอยากจะร้องเพลงอยากจะแบบเล่นดนตรีกับเพื่อนซ้อมอะไรกับเพื่อนเนี่ยก็ต้องเบรกเลยอะครับคือตอนนั้นก็รู้สึกเซ็งมากแต่ว่าคือชีวิตมันก็ต้องต้องปรับปรับปรุงตลอดต้องต้องเราต้องปรับสถานการณ์ตลอดอะครับช่วงนี้ตอนตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่ได้แบบมีชื่อ
เปิดเผยอืม อืม
final ของวงนะครับตอนนี้ก็ก็ยังยังยังไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจชื่อวงกับเพื่อนเลยแล้วก็แบบตอนนี้วงก็ยังไม่ไม่ไม่ได้แบบมีคนครบอะครับตอนนี้มีแค่สามคนมีมือกีตาร์กับมือคีย์บอร์ดแล้วผมเป็นนักร้องนำครับ
อื
ก็อยากอยากจะอยากจะมีมือกลองกับมือเบสด้วยแต่ว่าคือก็แบบทำกันอยู่ครับตอนนี้ก็ทำเพลงอยู่ด้วยกันแต่ว่าคือแบบช่วงโควิดก็เจอกันลำบากไปซ้อมกันลำบากด้วยเหมือนกันก็เลยแบบไม่ค่อยมีโอกาสที่จะมาแบบเจอกันมา
ม
plan กันมาเดินต่อไปอะไรในด้านเนี้ยครับ